สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะกลับมาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะกับบรรยากาศยามค่ะบ่ได้ไปไสมื้อนี้บ่ได้ถ่ายหยังให้พี่น้องได้รับชมที่ค่ะอยู่บ้านเนาะค่ะขัวป่ามื้อนี้พี่น้องขัวป่าแล้วก็เฮ็ดปลาร้าป่าเพิ่นได้มาเป็นแสนพุ่นนะค่ะมื้อนี้นะคะ
แสนโลนะครับ <chuckles>
แสนโล อันอิหยังก็ล่ะยกสะดุ้งนะเนาะอืมตอนสอนนี่ค่ะแต่ว่าเพิ่นยกยามมื้อคืนตอนสอนป่าขาวหัวแข็งป่าขาวกุ้มเนาะเธอเนาะตอนสอนค่ะเอามาเฮ็ดปลาแดดเดียวให้พี่น้องเพราะว่าเราเสริมยังติดพี่น้องเพิ่นอยู่หลายอยู่ค่ะก็เล่นนั่นถึงเฮ็ดปลาแดกทั้งเฮ็ดปลาแดดเดียวเนาะค่ะหิวแล้วบัดนี้ค่ะกินข้าวแต่เช้าพุ่นก็เลยพาพี่น้องมากินข้าวปุ้นโลนึงก่อนค่ะมื้อนี้ข้าวปุ้นลวกข้าวปุ้นมาแล้วค่ะหนึ่งโลแล้วก็ผักเขาก็เก็บอยู่ในสวนนี่แหละเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ ผักบุ้ง
ผักมื้อนี้จะอยู่ในสวนเด้อค่ะอืมข้าวปุ้นค่ะข้าวปุ้นสาวเสริมเนาะค่ะแนวเสริมมากค่ะต้องมากินนะค่ะต้องเป็นคนมากินข้าวปุ้นแล้วก็เป็นคนมากินเส้นเนาะค่ะกินข้าวกินโลนึงพอมื้อนี้โลหนึ่งโลหนึ่งพอสั่นปกติกินโลสองโลเนาะน้ำเขาก็เฮ็ดง่ายๆนะค่ะมื้อนี้พี่น้องเบิ่งค่ะต้มหัวหอมตะไคร้แล้วก็อันน้ำปลาร้าสาวเสริมรสเด้อค่ะเนี่ยพี่น้องเทลงไปเลยค่ะสาวเลิกๆนัวๆอืมอืมต้มตะไคร้หัวหอมแล้วก็แม่นใส่น้ำปลาร้าสาวเสริมเข้าไปก็แซ่บรสค่ะอืมโอ้ยล่นถ้วยซะละนี่สาวเข้ากันจังซี่มื้อนี้บ่ใส่บักพริกเด้อค่ะเพราะว่าเฮาได้บักพริกสดหลายอยู่พุ่นน่ะพริกสดกระจากต้นมื้อนี้สีมกันอืมนัวดีนี่พี่น้องนี่ล่ะสเสริมบ้านน่ะน้ำข้าวปุ้นแค่นี้ค่ะแซ่บๆมากินกับผักสดๆมึงดูค่ะพุ่นน่ะผักบุ้งก็เก็บเอาอยู่ให้นี่แหละพุ่นน่ะค่ะงามคักกินกับกะปิแล้วกันนี่เนาะค่ะมาสวยเลยนะบัดนี้พี่น้องหิวมาได้อค่ะบัดนี้พี่น้องกินข้าวนำกันค่ะพุ่นน่ะข้าวปุ้นค่ะสาวแซ่บๆเนาะค่ะมื้อนี้ม้วนผักก่อนสองงารสค่ะม้วนผักจิ้มกะปิเนาะค่ะเอามือสั่นอีหลีหิวข้าวแต่ว่าบ่อยากข้าวแม่พี่น้องมาค่ะอืมอร่อยไหมอืมมายุไก่ฮะอืมมาพี่น้องไม่ต้องไปหาน้ำปลาร้าเอาปุ้นน้ำยายากอืมไปอีกตัวอืมจิ้มกะปิพริกสดๆค่ะ อืม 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 ตัวก็ออกหมากเรื่อยๆค่ะ กินตลอดพี่น้อง อืม อืม
มาเลย
แซ่บแฮง หิวรุ่นแบบว่ากินซองโลกกับเมดพี่น้อง
เอาหลังเกีย เกียเดี๋ยวมา
หิวหนัก มือสั่นรุ่นเนี่ย
ไอ้ส้มเทียน่ะ
อืม อืม หวานหวาน บรรยากาศหัวค่ำ อืม อืม
มาให้ใส่ใส่เราบ่ละเอาไปไว้เราท่านใส่ระยะที่ทอดให้
พริกค่ะ อืม พออยากรวยอีกอยากโหลเนาะ อืม มาเด้อพี่น้อง
บ่บอกกูดีนะพร้อม
อืม
เรามาใส่
อืม
บอกกู จานมาแน่ลูกจานมาแน่เฟ่ จานมาใส่ละ
ตอนนี้นะหูดำไป หาหนู อืม แซ่บพี่น้องอืม สูตรนี้ได้มาจากไสติค่ะ ได้มาจากตอนแม่ต้มน้ำปลาร้าเด้อค่ะ แม่ฮูต้มน้ำปลาแดก ฮ้อนๆบัวบัวบัวหืมจากสาวกับกระปุ่นเฮาแซ่บนี่ซั่น บัดเอามาใส่กัน แซ่บอีหลีค่ะ อืม ก็เลยบ่ถามหาน้ำกระปุ่นเลยซุมื้อ อืม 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 ปัดนั่นให้เด้อเหรอ ฮะ อืม ผู้ใดใส่ล่ะ
แม่จอนอิหยังล่ะ
ไอ้ตักใส่บ่
มาเบิ่งดูหน้าจอเดี๋ยวนี้บ่แม่นอันแม่ลูกไปลูกมามันแม่นนั่นบ่
อืม มาแล้วพี่น้อง อืม
เบิ่งดูหน้าจอ
สาว
นั่น มาน่ะ
อืม
เอาปลาด้วยเอา ปลาเอาปลาด้วยไม่นานเลย
เว้าพื้นคนกินข้าวแซ่บเนาะค่ะพี่น้อง หลานค่ะ
เอาน้ำให้แม่แน่น่ะท้ายน้ำให้แม่แน่ก่อนเอาน้ำมันให้แม่แน่นะเดี๋ยวเวลา เอาอุ่นเอา
หลานหน่อยเราเสริมนะอินซ้อนเนาะค่ะ
อุ่น
เวลา เพิ่นนั่งเบิ่งเสริมเบิดเดียว นั่งเบิ่งเสริมกินนะเนี่ย
พันละออกมาสามพันละ
เราสิหิวโลด
อืมสามพันละ
อืม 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 อืม
ล้างล้าง มัน
อ๋อแซ่ คันบ่นึกอยากเด้ออ่ะบ่ต้องให้กินนะพี่น้อง บ่แซ่บ
เอาเซ่เหมือนเอาเอาเซ่ชิ้นหนึ่งเอานั่นเอา ล่างเลย
บัดนี้พอเอาคิดอยากบ่
บ่ต้องล่างให้ดีดอกเอานี่เท้าใส่แล้วก็ขึ้นมาน้ำหดแล้วก็เอาลงรถ เราทำได้ลาบ
อืม
แต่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 พ่อมัน
อืม
เอาละมากินตักน้ำมาพ่อ
อืม
ไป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 ตักน้ำมา
อืม เวลานั่งกินจั่งซี้พี่น้องก็จะเห็นเด้อค่ะ บ่ค่อยเห็นไหนเวลามากินนำ เขากินแนวจั่งซี้บ่เก่ง
เอา ไม่เครื่องมันหน่อยแค่นี้
แล้วก็เขินอายสิมานั่งเบิ่งเซาเติมน่ะ
มีเกี่ยวนี่
อืม อืม มื้อนี้สองโลก็หมดแล้วนี่พี่น้องหิวหลาย
น้อย
อืม
ต้มจะได้อุ่นๆเขาผมจะได้ดึงเขาแล้วเนี่ย สองที่เขาเหลืออยู่ไอ้ นั่นรถหนึ่งชิ้นนั่นละมัน
อืม
หนึ่งเขา
ครับบักพริกกันค่ะ
เขาน้ำแล้วก็น้ำหนึ่ง เขาไม่มันเลย
บักพริกเฮาก็ปลูกเอง
ปลาซื้อ ที่หาปลาซื้อ ตรงไหนเนี่ยมันเนาะ มันตรงไหนเนี่ยปลาซื้อ
เฮ้อสันหวานนะเฮ้ออยากกินอันเนี้ย ถ้วยปลาแดกกับข้าวปั้นนึง ถ้วยปลาแดกตำไว้หั่นน่ะ หิวข้าว รู้สึกว่าจะบ่อิ่มพี่น้องแต่ว่าลวกโลนึงล่ะค่ะเดี๋ยวกินข้าวไปแล้ว
แต่บอก
อืม
มาลามาลงมา
หิวข้าว อืม อืม เอา ปลาแดกตำมื้อนั้นล่ะค่ะ อืม มันแซ่บ โอ้ รู้ว่าเมียกินหลายเนาะเอาไม้ต้องหลายอืม อืม อยากผักติ้วเนี่ย แซ่บไหมครับ อืม ตำปลาแดกตอนค่ะกับบักพริก เบิ่ง สิโซปลาแดกแล้วค่ะ อืม อืม ปลาแดกเท่าละโตเลย ฮะเห็นปะ เนาะค่ะ อืมแซ่บเดี๋ยวเล็ม อีหยังกันล่ะพี่น้อง เวลากินข้าวปุ้นน่ะ ไปกินเส้นเปียกซึ่งมื้อนี่ ก็เป็นเส้นเลย หวานเนี่ยบอกคือว่า อืม เนี่ยค่ะตัวปลาแดกซ้ำเนี่ยเห็นไหม ก้างเกิ้งยุ่ยหมดเลยแล้วค่ะ
เมื่อกี้พี่ว่ากินข้าวเสร็จแล้วกินนมกินอะไรเข้าไปเยอะ
ยำได้เป็นโตแล้ว
ๆอยากกินไก่ เค เอฟ ซี อยากกินอะไร ต่างๆพูดมานะว่า
อืม ปลาแดกนัวอีหลีเด้อพี่น้องอืม ไปได้สุดน้อยไปในสิยาม
อันแรกบอกว่ากินอยากกินไก่ เค เอฟ ซีอันที่สองบอกว่าอยากกินข้าวผัด
พี่เหลือ แต่ว่าพี่น้องสิมักคือเสริมบ่บุล่ะ ปลาแดกน้อยนี่เป็นปลาแดกอิสาน ให้บ่เป็นกับเปื่อยเป็นน้ำปลาแดกหมด อันนี้เป็นต้อนดีค่ะเห็นไหม อืม อืม เขาว่าแม่นหน่อยๆ
เอาตัวสุดท้าย
อืม คันกินแบบนี้แล้วไม่ต้องนึกถึงปลาแดกบองเลยนะพี่น้อง แซ่บเฮ็ดง่าย เตรียมกระเทียมเตรียมพริกสดไป ได้กินแล้ว ปานปลาแดกปลาจ้ำ อืม อืม เบิ่งความหน่อยเพิ่น อืม พริกกัน ขะแมน พันเมียง แซ่บ ไม่ต้องสีกเลยรุ่นเนี่ย คำละโต เขาเติมคันใหญ่ย่ำสองโตอยู่ อืม คอนซ้อนว่าปลาแดกนี่นะเฮ็ดได้เนี่ยงาม พี่น้องถามสูตรเขามาหลายหลายเด้อค่ะ สูตรเฮ็ดปลาแดกจังไดน่ะ ห้าสี่สาม ห้าสี่สาม เม็ดกระถินสองซ้อนพอ อืม พอค่ะข้าวหมดมึงดูนะ บ่หมดหวยเบ้าหิมเด้อค่ะเนี่ยแซ่บ บ่เน่าบ่บูดอีกค่ะ อืม อิ่มละค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะถ้าเสริมกับเสียไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะพาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำน้องกันมื้อเนี่ย ไม้สาวกับปุ่นน้ำปลาร้าเนาะค่ะน้ำปลาร้าสาวเสริมค่ะ พร้อมกับปลาแดกฟักเนาะค่ะเอ้ยปลาแดกฟักนะตำปลาแดกเนาะค่ะตำปลาแดกโต ล็อตนี่จะเป็นปลาแดกโตน้อยเด้อค่ะเพราะว่าจะเปิดให้น้อยเนาะค่ะ ล็อตไอ้ล็อตตัวใหญ่กระทายอีกสักพักเพราะว่ามันได้สามถึงสี่เดือนละแต่ว่าเสริมจะขายปลาแดกก็คือแปดเดือนขึ้นเนาะค่ะหรือว่าจังสี่น่ะปีกว่าจะสองปีพุ่นเด้อค่ะปลาน้อย สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ